ไม่ใช่ข่าวดีนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วการอัปเดต iOS ที่ฝังตัว Siri ไว้กับตัว Chat เอ ไอ อ่ะมันถูกเลื่อนมาตลอดเลย คำถามต่อมาก็คือแล้วเป็นยังไง คือความเสี่ยงอันนี้สำหรับผมนะคือเป็นความเสี่ยงคือถ้าปล่อยฟีเจอร์ อยากจะปล่อยฟีเจอร์ประกาศมาแล้วว่าจะปล่อยแล้วเลื่อนไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่คู่แข่งเขาพัฒนาแล้วเขาก็ออกออกออกไปเรื่อยๆ
ซื้อขายกองทุนรวมง่าย ไม่ต้องเปิดหลายแอป ดาวน์โหลดและเริ่มลงทุนได้เลยที่แอป Finnomena
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของบริษัทที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในดวงใจของนักลงทุนหลายๆคน ภาพของ Apple ค่ะ ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่อาจจะสะท้อนทั้งเรื่องของความท้าทาย แล้วก็ความเฉลิมฉลองที่น่าภูมิใจไปพร้อมกันค่ะ ในด้านหนึ่งนะคะ ทางรายงานก็มีการระบุว่าการอัปเกรด Siri ครั้งใหญ่ใน iOS สอง ยี่สิบหกจุดสี่ นะคะ ซึ่งเดิมมีการวางแผนเปิดตัวในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้กำลังเผชิญปัญหาระหว่างการทดสอบภายในค่ะ ทำให้มีแนวโน้มที่ต้องเลื่อนบางฟีเจอร์ออกไปอย่าง iOS ยี่สิบหกจุดห้า หรืออาจจะถึง iOS ยี่สิบเจ็ด ได้เลยทีเดียวค่ะ ปัญหาที่พบนะคะก็คือ Siri ยังคงประมวลผลคำสั่งได้ไม่แม่นยำในบางกรณีค่ะ ใช้เวลาในการตอบสนองนาน โดยเฉพาะคำสั่งที่มีความซับซ้อน บางครั้งนะคะก็ยังเกิดบั๊กตัดจังหวะงานของผู้ใช้งาน และในบางสถานการณ์ค่ะ ระบบกลับไปพึ่งพา ChatGPT แทนเทคโนโลยีของบริษัทเอง ฟีเจอร์สำคัญนะคะที่อาจจะต้องเลื่อนออกไปก็ได้แก่ความสามารถในการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาแชทเก่าๆ แล้วเปิดคอนเทนต์ทันที การสั่งงานหลายขั้นตอนในคำสั่งเดียวค่ะ รวมถึงระบบค้นเว็บแบบสรุปคำตอบ แล้วก็การเจนภาพด้วย เอ ไอ ในเชิงกลยุทธ์นะคะ Siri ใหม่ถูกพัฒนาบนสถาปัตยกรรมใหม่ค่ะที่ชื่อ Linwood แล้วก็ใช้โมเดลภาษาของบริษัทเอง ผสานเทคโนโลยีจากทีมของ Google Gemini ขณะที่เวอร์ชันถัดไปค่ะใน iOS ยี่สิบเจ็ด ก็จะยกระดับสู่ Siri เป็นแชทบอทเต็มรูปแบบค่ะ แม้ว่าหุ้น Apple นะคะจะลดลงช่วงจะลดช่วงบวกลงเล็กน้อยนะคะหลังข่าว แต่ประเด็นนี้ก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนค่ะว่า Apple กำลังอยู่ในช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านด้าน เอ ไอ ซึ่งการแข่งขันค่ะก็ไม่ได้วัดกันแค่ว่าใครที่เปิดตัวก่อน แต่เป็นเรื่องของการที่ใครเสถียรกว่า แล้วก็สามารถไว้ใจได้มากกว่าค่ะ และในจังหวะนี้นะคะก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว เพราะว่าอีกด้านหนึ่งของบริษัทก็กำลังเตรียมเข้าสู่วาระครบรอบสิบ เอ่อ ห้าสิบ ปีค่ะทิมคุกก็ได้กล่าวกับพนักงานภายในบริษัทนะคะว่านี่เป็นช่วงเวลาที่พิเศษค่ะ เพราะโดยปกตินะคะนวัตกรรมของ Apple มุ่งไปข้างหน้าเสมอ แต่โอกาสครบรอบครึ่งศตวรรษแบบนี้ค่ะทำให้บริษัทก็ต้องหยุดแล้วก็ทบทวนภาพอดีตที่ผ่านมา เพราะว่าเขาก็ยอมรับนะคะว่าการมองย้อนกลับไปไม่ใช่สิ่งที่องค์กรถนัดนักค่ะ เพราะว่า Apple เป็นบริษัทที่โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ถัดไปเสมอแต่เมื่อย้อนดู ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ ตั้งแต่ฝั่งของ Macintosh iPod iPhone จนถึง iPad ค่ะ ก็ทำให้เห็นว่าบริษัทได้เปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมแล้วก็โลกไปอย่างไรบ้าง ซึ่งวาระครบ ห้าสิบ ปีนะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงที่ Apple เพิ่งรายงานรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์จากยอดขาย iPhone ที่แข็งแกร่งค่ะ ซึ่งแตกต่างอย่างมากนะคะ จากปลายทศวรรษ หนึ่ง เก้าเก้าศูนย์ ที่บริษัทก็เคยเกือบล้มละลาย แล้วก็พลิกฟื้นกลับมาเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าที่สูงที่สุดของโลกค่ะ ดังนั้นนะคะ ภาพของ Apple ในวันนี้ก็มี สอง มิติที่เดินคู่กัน มิติแรกคือความท้าทายในเรื่องของเอ่อการเร่งเครื่องด้าน เอ ไอ เพื่อให้ทันคู่แข่ง มิติที่สองค่ะ คือประวัติศาสตร์ของบริษัทที่พิสูจน์มาแล้วนะคะ ว่ามีการสามารถผ่านจุดเปลี่ยนสำคัญของบริษัทได้มาหลายครั้ง คำถามสำคัญสำหรับตลาดค่ะ จึงไม่ใช่แค่เพียงว่าฟีเจอร์ Siri ที่มีปัญหานี้ว่าจะเลื่อนหรือเปล่านะคะ แต่คือ Apple เนี่ยจะใช้จังหวะครบรอบ ห้าสิบ ปีนี้เป็นจุดตั้งต้นของการ redesign ยุค เอ ไอ ของบริษัทหรือเปล่าค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจของบริษัท Apple เลยค่ะพี่แบงค์
อือฮึครับผม <coughs> ไม่ใช่ข่าวดีนะ ไม่ใช่ข่าวดี เพราะว่าจริง ๆ แล้วการอัปเดต iOS ที่ฝังตัว Siri ไว้กับตัว Chat เอ ไอ อ่ะ มันถูกเลื่อนมาตลอดเลย อย่างที่นามิบอกอาจจะเป็นไปได้ว่าไหน ๆ ก็จะครบรอบ ห้าสิบ ปีแล้ว งั้นไปอัปเดตใน iOS ยี่สิบเจ็ด ตอนเดือนกันยาเลยดีกว่า คือคำพูดก็สวยหรูแหละ เฮ้ย อ้างรวมไปแล้วไปทำครบรอบดี แต่ฟีเจอร์เก่งๆ มันคือคุณไม่ใช่สมาร์ทโฟนเจ้าเดียวที่เอา เอ ไอ เข้าไปไว้ในเครื่องเนี่ย มันมีคนอื่นถูกไหม แล้วคนซื้อของคนซื้อคือเขาก็วัดคุณทุกวินาทีอะว่าคุณเก่งจริงหรือว่าไม่เก่งจริง ซึ่งตัว Apple เองไม่ได้มีเครื่องมือตัว เอ ไอ เป็นของตัวเอง ใช้วิธีคือยืมคนอื่น คือพึ่งพา ChatGPT ถามว่าปัญหาฟีเจอร์จริง ๆ แล้ว Snacks หรือว่าบั๊กของไอตัวระบบมันเกิดจากอะไร มันมีบั๊กอย่างนี้นะ ถ้าดูข่าวก็คือว่าถ้าผู้ใช้พูดเร็วเกินไป อย่างสมมติผมพูดอย่างเงี้ย ผมพูดเร็วเกินไป Siri ใช้เวลานานเกินไปในการตอบสนอง มีความแม่นยำต่ำ Siri แม่งตัดเลย <laughs> ตัดคำสั่ง ตัดคำสั่งทันที ก็คือมันไม่มันไม่คุยต่อ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นกลายเป็นว่า แล้วคนพูดเร็วๆ มันก็มีโอกาสใช่ไหมที่จะใช้ iPhone อยู่แล้วใช่ไหมเพราะนั้นก็เลยแล้วก็อีกเขาอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า คือด้วยความที่ตัวเองไม่มีตัว เอ ไอ แพลตฟอร์มเป็นของตัวเอง Siri มันก็เลยโยนงานไปให้ ChatGPT ทำเยอะๆ ทั้งๆที่อาจจะควรจัดการด้วยตัวเองได้มาก มันก็เลยงานมันเลย overload มันเลยการรับคำสั่งบางทีมันเกิด latency ก็คือมันตอบสนองช้ากว่าตัว เอ ไอ Chatbot ที่เป็นตัวโปรแกรมอ่าแยกที่ฝังอยู่ใน iOS นั่นแหละคำถามต่อมาก็คือแล้วเป็นยังไงคือความเสี่ยงอันนี้สำหรับผมนะคือเป็นความเสี่ยงคือถ้าปล่อยฟีเจอร์อยากจะปล่อยฟีเจอร์ประกาศมาแล้วว่าจะปล่อยแล้วเลื่อนไปเรื่อยๆทั้งๆที่คู่แข่งเขาพัฒนาแล้วเขาก็ออกออกออกไปเรื่อยๆระวังว่าตลาดหุ้นอาจจะ discount เรื่องนี้ คือยอมรับแหละว่า
ค่ะ
iPhone สิบเจ็ดเนี่ยถ้าดูจากกราฟตอนนี้นะคือหลังจากประกาศงบมาเนี่ยหุ้นก็วิ่งต่อ เพราะว่ายอดขายมันกลับมาโตโดยเฉพาะที่จีนอ่ะมันกลับมาโตดีแต่ว่าถ้าคุณทำเรื่อง เอ ไอ ไม่ได้ในขณะที่ เอ ไอ เขาแข่งกันอยู่ แต่ฟีเจอร์ เอ ไอ ของคุณคุณช้าเกินไป มันก็เป็นไปได้ว่าในอนาคตยอดขาย Apple ก็อาจจะกลับมาอ่ะแต่จุดยืนน่ะทิมคุกเขาก็บอกเมื่อกี้ที่ที่นามิก็บอกคือเขาเอาช้าแต่ชัวร์เขาอยากให้ประสบการณ์ผู้ใช้ที่อยู่ข้างในนั้นน่ะซื้อไปต้องไม่บ่นคนใช้ต้องไม่ได้บ่นคนบ่นยังไม่ได้ใช้ <laughs> ประมาณนั้นแล้วเขาก็ย้ำเรื่อง privacy คือข้อมูลส่วนตัวต้องไม่รั่วรั่วไหลเพราะว่าเอ Apple เนี่ยมีจุดเด่นเรื่องนี้มากๆ ก็ต้องมาดูว่าผู้ใช้งานนะเวทเรื่องไหน แต่ผมคิดว่าช้าเกินไปก็ไม่ดี แต่ว่าตลาดหุ้นตอบรับยังไงเนี่ย ปรากฏว่า Apple อย่างเมื่อวานเนี่ยบวกไปประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมชาอ่าตอนนี้ราคา after hour ก็ไม่ได้ลบเยอะนะ ก็ลบอ่าบวกประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็แปลว่าตลาดยังให้โอกาส Apple อยู่ ซึ่งถ้าดูจาก price pattern แล้ว Apple เนี่ยอุตส่าห์วิ่งขึ้นมาเกือบจะเป็น V shape แล้ว ยังไง high เดิมแถวๆประมาณ สองร้อยแปดสิบ เรามาดูกันว่าจะเห็นแล้วจะสามารถผ่านได้ไหม ถ้าผ่านได้เนี่ย ถ้าผ่านได้พร้อมๆกับนะ มาอัปเดตฟีเจอร์ใน iOS รุ่นถัดไปทันทีเรื่อง เอ ไอ เนี่ย ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับตัว Apple เองนะครับ
ซื้อขายกองทุนรวมง่าย ไม่ต้องเปิดหลายแอป Finnomena รวมให้ครบ ยี่สิบเอ็ด บลจ มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กองทุนในแอปเดียว ดาวน์โหลดและเริ่มลงทุนได้เลยที่แอป Finnomena